สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Club Kru นะครับ พร้อมกับเกม Happy Hog หรือเกม Happy คนเลี้ยงหมู วันนี้ผมจะมาล้างแค้น ครั้งที่แล้วผมผสมพันธุ์แล้วรอจนคลอดแล้วผมยังไม่ได้เห็นหน้าหมูผมใช่ไหม วันนี้วันนี้ผมจะผสมหมูทั้งหมด สิบเอ็ด เอ้ย สิบ ตัวนะครับ ผมจะเอาหมูตัวเมียทั้ง สิบ ตัวนี้ไปผสมกับหมูราคา ห้าหมื่น นะครับราคา ห้าหมื่น นะก็จะมีหมูราคา ห้าหมื่น ก็จะมีหนึ่งแพนด้านะครับที่ครูที่ผมเอาไปผสมนะครับอ่าสองหมูเองเจโร่ครับตัวนี้ก็ ห้าหมื่น นะครับ แล้วก็สามหมูปักขี้สงสัยนี่ก็ผสมในราคา ห้าหมื่น แล้วก็อันที่สี่คือหมูวิญญาณเย็นยะเยือกนะครับนะผมผสมไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รอรอรอคลอดนะครับรอคลอดช่วงนี้รอคลอดผมก็จะเหลือเวลาอีก สี่สิบ นาทีนะครับ ครั้งที่แล้วผมให้มันคลอดธรรมชาติครับ ครั้งนี้ผมจะทำกิฟมันอ่าผมจะคลอดโดยการเร่งคลอดมันครับ ผมจะไม่ธรรมชาติ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าเรามีน้ำยาเร่งคลอดไหม ผมมีน้ำยาเร่งคลอดนะครับ อยู่หกอัน หมูมีสิบตัว ดังนั้นผมขอไปซื้อน้ำยาเร่งคลอดนะครับอ่าอันบนครับราคา แปดหมื่น ก็สิบเอ็ดอ่าสิบตัวผมก็ขอซื้อมาห้าอันละกัน ใช้ไป ห้าแสน เอ้ย สี่แสน อ่าทำให้เร่งคลอดครึ่งหนึ่งของระยะเวลาทั้งหมด เวลาก็หกชั่วโมงนะ แต่ว่าผมจะเร่งให้มันเหลือแค่จะเร่งเลย มาดูอันแรกครับ นี่เป็นการแก้มือนะครับ ผสมหมูพื้นม่วงกับหมูพิเศษ ห้าหมื่น ของเพื่อนจะได้ไหม ดูตัวที่หนึ่ง ใช้น้ำยา มาดูก่อน ไม่ได้ครับ ได้มาเป็นหมูเนี่ยครับ ขายเลยครับ ถ้าไม่ขายนี่ มันจะเด้งเตือนเพื่อนว่าเรามีหมูให้ขโมย ตอนนี้ผมยังไม่ให้ขโมยนะ ผมมาทำคลิปก่อนนะ ครั้งที่สองครับครั้งที่สองก็ไม่ได้ครับ ครั้งที่สองเป็นนี่ครับ หมูตุ๊กตาหมีสาวขอขายครับ ครั้งที่สามครับ เราจะไม่สนอีกยี่สิบสามนาทีเลย เราจะเร่งเลยครับ ไม่ได้ครับ เป็นตุ๊กตาหมีหนุ่มนะครับ ขายครับ มันจะไม่ได้จริงๆเหรอครับ ต่อไปครั้งที่สี่ขอเป็นตัวนี้มั่งแล้วกัน ไม่ได้ครับเป็นตุ๊กตาหมีสาวครับขายครับ เหลืออีก หกครั้งอ่ะนี่มั่ง พิกซี่สิพิกซี่พิกซี่อ้าวหมดเหรอ พิกซี่ ได้พิกซี่มาอีกขายพิกซี่ครับอย่าเหลือไว้ครับ อย่าเหลือไว้ครับ พิกซี่อีกรอบครับ มาอีกแล้วครับหมูเฝ้าบ้านครับเฝ้าบ้านขึงขังครับขายครับ อะไรเนี่ย เอาอีกเหลืออีกสี่ครั้งครับจะไม่ได้จริงเหรอ เออบอกก่อนนี้ผมผสมธรรมดานะครับไม่ได้ อะไรไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรอ่ะมะนาวครับขายครับ ตอนนี้เราเหลือกี่ที เหลือกี่ทีเนี่ยเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน เหลืออีกสามทีอืม เหลือมะนาวอยู่สามตัว มะนาวสามตัว อืม สามตัวตัวที่หนึ่ง มะนาวมาอีกแล้วมะนาวคู่ด้วย เอาอีก หรือสอง โหผสมค่าผสมห้าหมื่นนี่สิบตัวก็ห้าแสน อือฮึน้ำยาเร่งอีกสิบอันก็แปดแสน อ่ะหมูปีเตอร์แพน ขาย อันสุดท้ายแล้วครับ การแก้มือ หน้าทางจะไม่สำเร็จ เอาสุดท้ายได้เป็นหมีตุ๊กตาหมีสาว เอาวางไว้ตรงนี้แหละให้คนมาขโมย อ๋อ สรุปนะครับสรุปผมไปผสมพันธุ์ไปทั้งหมดสิบครั้ง ก็ได้หมูพื้นม่วงมาทั้งหมดสิบครั้งนะครับในการผสมหนึ่งครั้งผมใช้ ใช้เงินในการค่าผสม ห้าหมื่น นะครับใช้น้ำยาเร่งคลอดนะครับ อ่าน้ำยาเร่งคลอดระดับต่ำนะครับอันนี้นะครับ เอ่อ หนึ่งชิ้น ต่อหนึ่งตัวนะครับมันจะลดลงครึ่งหนึ่งก็ใช้ไปทั้งหมดสิบชิ้นก็ แปดแสนครับ ตกลงว่า ผมผสมพันธุ์หนึ่งตัวใช้ไปทั้งหมด หนึ่งแสน สามหมื่น หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับ สิบตัว สิบตัวก็หนึ่งล้านสามแสน ซึ่งไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย สำหรับคลิปนี้ก็ยังล้างแค้นไม่สำเร็จ เดี๋ยวถ้าใคร ชอบคลิปสนุกสนุกชอบอยากให้ผมไป ผสมกับหมูอะไรบอกได้นะครับ เดี๋ยวผมไปทำให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับมากครับ กะว่าจะมาล้างแค้น โดนย้ำแค้นซะได้ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ มีเนื้อหาสาระตื่นเต้นสนุก ก็ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ หรือใครมีเทคนิคในการผสมพันธุ์ก็บอกผมได้ ให้ผมมาลองทำให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย